สวัสดีครับช่องนทีพาเที่ยวมาอีกแล้ว วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว เรืออีกแล้วนะครับมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อวันนี้ ร้านลับจริงๆนะ อาจจะเป็นแค่ร้านเล็กๆ ขายแบบบ้านๆเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าลับขนาดไหนไปเลยครับ ซอยวัดไทยเจริญ ขี่เข้ามาเลยวัดบางไกรนอกมานะเพื่อนๆแล้วก็หาซอยขวามือได้เลย นี่ซอยนี้แน่เลยนี่ นี่เพื่อนๆนี่ นี่นะเพื่อนๆมาถึงนี่ก็เลี้ยวขวา เนี่ยมีป้ายแล้วก๋วยเตี๋ยวยายชูเลี้ยวขวา นี่เพื่อนๆถึงแล้วนะ ถนนมันตันอยู่แค่นี้ นี่จอดรถเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะอยู่ในสวนจริงๆเนี่ยร้านลับเลยอ่ะ นี่ ดูวันหยุดก่อนให้หยุดทุกวันจันทร์ ก๋วยเตี๋ยวยายชูใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาถูกทางแล้วมาถูกที่แล้ว เพื่อนๆมาถูกที่แล้ว
เดี๋ยวอร่อยนะเดี๋ยวอร่อยๆค่ะ
ครับผม มาตามรีวิวเลยครับเนี่ย
ค่ะ รีวิวเนี่ยค่ะ
นี่มีทั้งหมูทั้งเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวให้ดูเพื่อน
มีต้มยำต้มจืด
ต้มยำมาแห้ง แห้ง
มีต้มยำน้ำตกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้ม ค่ะน้ำตกจะเป็นเนื้อค่ะถ้าต้มยำเป็นหมู
ครับผม
ค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ตั้งแต่7 โมงถึงบ่ายโมง
7 โมงถึงบ่ายโมงนะทุกคน หยุดวัน
หยุด วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์
ครับผมหยุดวันจันทร์นะเพื่อนๆนะ ร้านลับจริงๆเนี่ยอยู่ริมสวนเลย
อากาศดีนะคะ
เดี๋ยว อากาศดีด้วยนี่แม่ค้าการันตีด้วย
อ่า อากาศด
กำลังีทำอะไรลูกค้าเข้ามา เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนดีกว่า
เนี่ยนั่งตรงนี้
ให้ดูหน่อย มีแคบหมูนะมีแคบหมู นี่ แม่ค้ากำลัง ทำอะไรลูกค้ากำลังเข้าเลย
สักครู่ค่ะ
อ๋อนี่มีร้านน้ำแข็งใสตรงนี้ด้วย ก็มีของฝาก ขนมนิดหน่อย โอเค มีขนมโบราณด้วยนะ รู้จักกันไหมเพื่อนๆ ขนมตุ๊บตับ
บะหมี่ต้มยำมีเครื่องอะไรบ้าง
มาแล้วอีกชามหนึ่ง
มีเฉาก๊วย เฉาก๊วยลูกชิด เฉาปัง
มีบะหมี่เนื้อนะเพื่อนๆถ้าเป็นเนื้อเขาจะเป็นน้ำตก วันนี้ขอกินเนื้อหน่อย เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า นี่ เนื้อ มาอีกชามหนึ่ง บะหมี่หมูต้มยำ เดี๋ยวลองเนื้อก่อนดีกว่า นี่สายเนื้อต้องลอง ชิมเลยครับไม่ต้องปรุง สายเนื้อต้องลองเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องปรุงนะครับ ผมกินไม่ต้องปรุงอีกแล้ว อ๋อนี่ลูกสาวป้าชูนะครับเพื่อนๆ หมูต้มยำ อร่อยเลย เรียบร้อยสองชามหมดอย่างไว มาอย่างหิว <laughs> เดี๋ยวไปสั่งน้ำแข็งใสดีกว่า อ๋อเมื่อก่อนเขาเคยขายในเรือนะเพื่อนๆนะเพราะแถวนี้มันมีคลอง เปิดมานานแล้วนะเพื่อนๆนะ
หนูคนแถวนี้หนูยังไม่รู้เลยนะว่ามีก๋วยเตี๋ยว
ไม่ต่ำแต่ 60 ปีแล้ว ขายอยู่ในเรือ
หนูคนวัดเฉลิม วัดเฉลิม
ขายในเรือเพิ่งขึ้นบก5 ปีที่แล้ว เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศข้างๆตรงนี้ นี่ติดสวนเลยนะ นี่ สวนกล้วย เจ้าของลุงเจ้าของ ลูกค้าก็สั่งกลับบ้านตลอดเลยครับเพื่อนๆน้ำแข็งใสมาแล้ว นี่ โอ้ชามใหญ่มากถ้วยใหญ่มาก กินเลย
อันนี้โบราณเนี่ย
ชามใหญ่ไม่แพง15 บาท ชามใหญ่มาก เรียบร้อยแล้วทุกคนหมดทุกอย่าง123 บาท โอเคกลับแล้วนะครับผม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปแล้ว ช่องนทีพาเที่ยวก็ คลิปนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวยายชูนะ เนื้อและก็หมู เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะ สวัสดีครับ